โอเคฮะสำหรับ update ในสัปดาห์นี้ก็มาดูของที่มันอยู่บน Next Gen Console ก่อนเลย จะได้แบบไปให้พ้นทาง หลักๆก็จะมีอันนี้เหมือนกับเป็นโบนัสเงินอ่าโบนัสเลเวลใน แอล เอส Car Meet มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้นะ จะมีเฉพาะจะได้เฉพาะคนที่เล่นอยู่บน Next Gen เท่านั้น ก็มันจะมีระบบที่ให้เราสามารถซื้อรถโคลน หรือว่ารถที่ Copy จากผู้เล่นคนอื่นมาได้ โดยการที่เราไปทำภารกิจของ How ให้เสร็จก่อน เราก็จะมี option นี้ให้ทำ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันทำยังไง อาจจะเป็นแบบมีรถของคนอื่นจอดอยู่ใน แอล เอส Car Meet หรอ แล้วเราก็เดินเข้าไปซื้อหรืออะไรประมาณนี้ แต่เอาหลักๆเนี่ยไม่ค่อยดีนะ มันได้น้อยได้แค่หลักร้อยอะไรประมาณนี้เอง แต่ก็หลักๆ อันนี้ก็จะมีส่วนลดของชุด House ก็จะตรงไปตรงมาแหละแค่ส่วนลดของชุดนะ ก็มาแปะเหมือนกันสัปดาห์นี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Test Ride ก็จะเป็นรถคันนี้ชื่อว่า Turismo Classic ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ ส่วนของฟรีก็จะเป็นอันนี้ให้ทายว่าเป็นอะไร เป็นแว่นตาเนี่ยแหละ แต่ผมชอบที่เขาทำรูปนะ แจกแค่แว่นดูอลังการสุดๆไปเลยสำหรับ Price Ride ในสัปดาห์นี้มันน่าทำอยู่นะ ผมก็เลยพูดถึงก็จะมีรถ Italy จี ที โอ คันนี้ โดยจะปลดล็อกได้ก็ต้องไปเล่นอ่า Races แอล เอส Car Meet Races ประมาณนี้ ก็แข่งไปเรื่อยจนกว่าจะได้ที่ สาม จนครบ ห้ารอบ เราก็จะปลดล็อกอันนี้มาก็สวยอยู่นะ แล้วก็เท่ด้วยคันนี้แรงมากเป็นคาร์สปอร์ต นี่จะเป็น Test Ride รถลองขับนะ ไปลองดูผมแนะนำคันนี้ ส่วนของลดราคาสัปดาห์นี้อย่างแรกก็จะมี High End Apartment อันนี้จะเป็นที่ที่เราสามารถเริ่มทำ Heist ได้ อันนี้ดีอยู่สำหรับผู้เล่นใหม่นี่ยิ่งดีเลย เพราะว่าซื้อมาจะได้ลองรถ สิบ คัน ก็จะเอาไว้แบบจอดรถหรืออะไรเงี้ยสะดวกดีมาก แล้วก็เอาไว้เริ่มทำ Heist ทำนู่นทำนี่ ถือว่าโอเคนะของลดราคานี้ ต่อมาจะเป็นรถทั่วไปแล้ว อันนี้ผมแนะนำชอบรูปทรงไหนก็ซื้อไปเลยนะ เพราะว่า performance มันคงจะไม่ได้แข่งอะไรกันมาก ก็จะมีถ้าเน้น performance ก็จะมี สอง คันนี้นะ Pfister Growler ที่มันมีให้ลองขับเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้ Jester Double R ถ้าแนะนำผมแนะนำอันนี้ มันดูสวยดี ส่วนตัวผมชอบ แล้วก็ไอสมรรถนะของมันเนี่ย ถือว่าโอเค ถือว่าดีมาก เอาไปแข่งอะไรเงี้ย มันมีคนเอาไปใช้ได้ที่หนึ่งมาเยอะอยู่เหมือนกัน ถือว่าดีอยู่นะ แล้วก็ต่อมาอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบรถนะ แล้วนี่จะเป็นพวกปืน พวกปืนลดราคา ส่วนโบนัสเงินในสัปดาห์นี้ก็ดี ถ้าเอาตรงๆนะ มีโหมด Survival อันนี้ถ้าใครไม่เคยเล่นผมแนะนำ ไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่ก็แล้วแต่ มันสนุกดีแบบยิงบอทมาเรื่อยๆ มันจะออกมาเป็น wave นะ จนกว่าจะชนะประมาณนี้ ก็ได้เงินโอเคอยู่ เฉพาะตอนนี้มันเงินคูณสองนะ แต่ว่าไม่ใช่วิธีหาเงินหลักอะไร แค่แบบเน้นเล่นสนุกสนุกเอา ส่วนนี้ก็จะเป็น Contract Mission อันนี้ก็ดีสำหรับผู้เล่นใหม่แบบดีเลยอ่ะ เป็นภารกิจที่เล่นไม่ยากขนาดนั้น แต่ว่ามันไม่ต้องลงทุนอะไร เรามีแต่ตัวกับหัวใจแล้วก็ไปเล่นได้เลยนะ แล้วก็มีเงินคูณสองด้วย เข้าไปเล่นในไอเข้าไป job อะนะที่เราเข้าไปเหมือนกับเล่น job ทั่วไป Contract Mission อะไรประมาณเนี้ย ก็ใครไม่รู้ก็ลองไปดูคลิปที่ผมเคยทำไปแล้วได้นะก็ได้นะ พิมพ์ไปว่า Pete Visual แล้วก็ Contract Mission ประมาณนี้ หลักๆก็ดีอยู่ อันนี้โบนัสเงินคูณสองอะไร ก็รอพอเล่นภารกิจเสร็จแล้วก่อนจะส่ง quest ก็รอประมาณ สิบ นาที หรืออย่างน้อย ห้า นาที เงินจะได้เยอะขึ้น ส่วนอันนี้ก็จะมีการ running หรือว่าบังเกอร์นะภารกิจขายของบังเกอร์ก็จะมีโบนัสเงินคูณสอง อันนี้เนี่ยจะดีเฉพาะคนที่เล่นบนคอนโซล เพราะว่า พี ซี เอ่อมันต้องเข้าไปเซิร์ฟ Public นะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> มันก็จะไปเจอกับคนที่แบบขับมอเตอร์ไซค์บินมาป่วนเราอะไรประมาณนี้แหละ แต่หลักๆจะมีอันนี้ด้วย Special Cargo หรือว่าผมเรียกว่าส่งกล่องของ ซี อี โอ ครับ อันนี้ก็ไม่แย่ มีคนชอบเยอะสำหรับธุรกิจเนี่ย มันจะไม่ใช่วิธีหาเงินที่ดีขนาดนั้นถ้าผมพูดตรงๆ แต่มันเป็นภารกิจที่ทำสนุกแล้วก็ได้ต้องบอกว่าได้เวลเยอะนะ แล้วก็ในช่วงนี้มีโบนัสเงินคูณสอง แล้วก็เวลคูณสองเนี่ยโอ้โหโคตรดีเลย ทั้งไอ้บังเกอร์แล้วก็ทั้งส่งกล่องนะ ลองไปทำดูสำหรับคนที่ไม่เคยลอง ส่วนอันนี้จะเป็นบนในคาสิโนไอ้หมุนวงล้อเนี่ย มันก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะ ชอบให้ดูวิดีโอนะ เพราะว่ามันทำสวยดี ทั้งๆที่ไม่ค่อยมีใครสนใจอะพูดถึงไม่ค่อยมีใครสนใจนะ อันนี้ก็เขาประกาศข่าวมาว่ามันจะ วางขายมันก็เป็นแผ่นแผ่นแบบ physical ของเกม gta Next Gen เนี่ย มันไม่มีชื่อนะ มันเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว จากเมื่อก่อนมันชื่อว่า อี เอ็น อี ใช่ไหม Expand and Enhance แต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นแค่ gta V ปกติเนี่ยแหละ เฉพาะ พี ห้า แล้วก็ Xbox ตามนี้ เพราะว่าอันนี้ตอนนี้เรากำลังซื้อได้แค่แบบออนไลน์นะ ยังไม่มีใครแบบซื้อแผ่นได้ อันนี้เดี๋ยวเขาจะวางขายวันที่ สิบสอง เนี่ย สิบสอง เมษาไม่รู้มีใครรออยู่หรือเปล่า แต่ว่าถ้าเป็นแบบคนที่ชอบเล่นแผ่นแบบ ถ้าเราเล่นเบื่อแล้วเราก็ไปขายต่อได้อะไรอย่างงี้นะ ก็บางคนก็ชอบเพราะว่าเป็นอย่างนั้นแหละ แล้วก็เตือนความจำนิดหน่อยสำหรับคนที่สมัคร gta Plus ซึ่งคิดว่าน่าจะมี สองสาม คนนะ <laughs> ในในเดือนนี้เนี่ย ของรางวัลมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไอ้เงิน ห้าแสน กระจอกกระจอก แล้วก็ตามที่เห็นเลยที่ผมพูดไปคลิปก่อนหน้านี้แล้ว ที่มันดีจริงก็น่าจะเป็นไอ้คูณสาม How Special Work อะไรเนี่ยนะ แล้วก็ไปเล่นทุกสัปดาห์ มันจะได้รับเงินคูณสามก็ได้ประมาณ เจ็ดแสน มั้ง เออ ดีกว่าไอ้เงินฟรีนี่อีก ก็ลองไปดูนะ แล้วก็ยังมีอื่นๆด้วยตามที่เราเห็นอันนี้ ยังไงเนี่ย ถ้าชอบให้ update ก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกัน แล้วก็คอมเมนต์มานะ ว่าเราสมัคร gta Plus หรือเปล่า สมัครแล้วรู้สึกว่ามันคุ้มไหมยังไงก็มามาว่ามาด่ากัน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้ไปกันละ บ๊ายบาย